สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาสอนเรื่องมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เป็นชั่วโมงที่ 1 แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดก็จะเฉลยใบงานที่ 7.1 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ตรวจสอบนะคะ และแก้ไขคำตอบให้ถูกต้องกันนะคะ ในข้อที่1นะคะคำตอบนะคะ ตอบรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อที่2ตอบรูปสิบเหลี่ยมนะคะ ข้อที่3ตอบรูปห้าเหลี่ยมค่ะ ข้อที่4ตอบรูปหกเหลี่ยมค่ะ ข้อที่5ตอบรูปแปดเหลี่ยมค่ะ ข้อที่6ตอบรูป12เหลี่ยมค่ะ ข้อที่7ตอบรูป10เหลี่ยมค่ะ ข้อที่8ตอบรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ ข้อที่9ตอบรูปสี่เหลี่ยมค่ะ และข้อที่10ข้อสุดท้ายตอบรูปเก้าเหลี่ยมนะคะ ในใครที่จดแก้ไขไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอนะคะ ในการ แก้ไขคำตอบให้ถูกต้องก่อนได้นะคะทีนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดก็มีกิจกรรมเกมนะคะ มาให้นักเรียนทุกคนฝึกทักษะกระบวนการคิดและไหวพริบของนักเรียนกันนะคะ เกมที่ครูมดนำมาในชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือเกม 15 นั่นเองนะคะ เกม 15 ก็คือนักเรียนนะคะจะต้องโยงตัวเลขนะคะ วงกลมตัวเลขนะคะ ที่อยู่ติดกันนะคะ ในลักษณะแบบไหนก็ได้นะคะ โดยใน1วงกลมเนี่ยตัวเลขที่นักเรียนวงนั้นนะคะ จะต้องมีผลรวมเท่ากับ 15 นะคะ และนักเรียนจะต้องใช้ตัวเลขที่อยู่บนกระดานนี้ให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วก็วงกลมที่นักเรียนวงนั้นนะคะ ห้ามทับซ้อนกันนะคะ ทีนี้นะคะ วงกลมตัวเลขที่นักเรียนจะวงนะคะ ก็คือวงได้ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนะคะ นักเรียนก็เริ่ม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูมดจะให้เวลานะคะ2นาทีนะคะ ในการทำนะคะ เดี๋ยวครบ2นาทีแล้วครูมดจะเฉลยให้ดูกันนะคะ เริ่มจับเวลาเลยค่ะ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนะคะ15วินาทีนะคะ เวลานะคะผ่านไปแล้วนะคะ40วินาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลานะคะผ่านไปแล้วนะคะ1นาทีนะคะ เหลืออีก1นาทีนะคะ เวลาผ่านไปแล้วนะคะ1นาทีกับ20วินาทีนะคะ เหลืออีก40วินาทีสุดท้ายนะคะ เวลาเหลืออีก10วินาทีสุดท้ายนะคะ ครบแล้วนะคะ2นาทีนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันนะคะ การเล่นเกมนะคะ ทุกครั้งที่ครูมดเฉลยนะคะครูมดก็จะบอกว่าครูมดเนี่ยจะเลือกเล่นเป็นแถบนะคะ ถ้าเล่นทางซีกใดซีกหนึ่งนะคะ ก็คือจะไล่เล่นไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่วงกลมโดดไปโดดมานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเลขจะเหลือนะคะเริ่มเลยนะคะ วงกลมแรกนะคะครูมดใช้9นะคะ บวกกับ6นะคะ วงกลมที่2นะคะครูมดใช้2นะคะ บวกกับ1บวกกับ12นะคะ ได้เท่ากับ15นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ว่าแต่ละวงที่ครูมดวงนั้นนะคะ มีผลลัพธ์เท่ากับ15นะคะ วงกลมที่4นะคะ ต่อมานะคะ ครูมดก็จะวง2กับ13นะคะ แล้วก็วง4กับ11นะคะ เสร็จแล้วครูมดก็วง13กับ2นะคะ แล้วก็วง13กับ2อีกนะคะ ต่อด้วยนะคะ2 3 แล้วก็10นะคะ ต่อด้วย9กับ6นะคะ เสร็จแล้วนะคะครูมดก็วงเป็น1 4 7 และ3นะคะ เสร็จแล้วนะคะครูมดก็วง4นะคะ3และ8นะคะ แล้ววงสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเป็น5 7 1 และ2นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ในแต่ละวงก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ15นะคะ แล้วก็ใช้ตัวเลขครบทุกตัวของ ตารางนี้เลยนะคะ แล้วก็วงกลมไม่ทับซ้อนกันด้วยนะคะทีนี้นะคะเราก็ไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเรากันได้เลยค่ะ มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้อยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อที่1นะคะ คืออธิบายเกี่ยวกับมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม ได้นะคะ 2นะคะ วัดขนาดและเขียนแสดงการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมได้นั่นเองนะคะ และ3นะคะ เห็นคุณค่าของการนำความรู้เรื่องมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ทีนี้นะคะครูมดก็จะมาทบทวนนะคะ ทบทวนใน การเรียกชื่อนะคะ รูปหลายเหลี่ยมนะคะ การเรียกชื่อรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยก่อนอื่นเลยรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของรูปคือเป็นรูปปิดที่อยู่บนระนาบ รูปปิดก็คือรูปที่ เส้นนะคะอยู่ต่อกันนะคะ โดยไม่มีช่องโหว่นะคะ แล้วก็ การเรียกชื่อเนี่ยก็คือเรียกตามด้านนะคะของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ อย่างเช่นรูปหลายเหลี่ยมมีกี่ด้านก็จะเรียกว่าเป็นรูป ตามจำนวนด้านนะคะ แล้วต่อด้วยคำว่าเหลี่ยมนะคะ อย่างเช่นมีรูปหลายเหลี่ยมนั้นมี3ด้านก็จะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีลักษณะด้านเท่ามุมเท่านะคะ ก็จะเรียก เป็นชื่อตามด้านนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นรูปอย่างเช่นรูปแปดเหลี่ยมนะคะ มีด้านเท่ามุมเท่าก็จะเรียกว่ารูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ อย่างนี้ แต่จะมีอยู่2รูปนะคะ ก็คือถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันนะคะ แล้วก็มุมทั้ง3มีขนาดเท่ากันนะคะ เวลาเราเรียกชื่อเราจะไม่เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แต่เราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ที่มี ด้านเท่ากันทั้ง4ด้าน แล้วก็มุมเท่ากันทั้ง4มุมนะคะ เราจะไม่เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แต่เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้นะคะด้านบนนะคะก็คือ ทบทวนนะคะ การเรียกชื่อนะคะ รูปหลายเหลี่ยมนะคะ รูปที่1นะคะมี3ด้านนะคะ ก็เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม รูปที่2นะคะ มี4ด้านเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม รูปที่3มี5ด้านก็เรียกว่ารูปห้าเหลี่ยม รูปที่4นะคะ มี6ด้านก็เรียกว่ารูปหกเหลี่ยม และรูปที่5นะคะ มี8ด้านก็เรียกว่ารูปแปดเหลี่ยมนะคะ ส่วนรูปทางด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นรูปที่ มี ความยาวของด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะอันนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ เวลาเรียกก็จะเรียกแค่ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ อันนี้เป็น รูปสี่เหลี่ยมนะคะจัตุรัส เราจะไม่เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ ต้องดูตรงข้อสังเกตนะคะ แต่เมื่อเป็นห้าเหลี่ยมนะคะหกเหลี่ยมหรือเจ็ดเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมขึ้นไปนะคะเราก็จะใช้คำว่ารูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าและรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการ หาขนาดของมุมภายในนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของรูปที่เขากำหนดมุมภายในของแต่ละมุมมาให้ทุกมุมแล้วนะคะ อย่างรูปแรกนะคะคือรูปสามเหลี่ยมไม่ใช่สิรูปขออภัยค่ะรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ลงอลถอนะคะ ก็คือการหามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็คือให้เอามุมทุกมุมมาบวกกันนะคะซึ่งตรงนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามุมทุกมุมเนี่ยมีสัญลักษณ์ฉากหมดเลยสัญลักษณ์ฉากมุมฉากเนี่ยมีขนาดกี่องศาคะครูมดเคยสอนไปแล้วมุมฉากมีขนาด90องศานะคะดังนั้นมุมทั้ง4มุมนี้คือแต่ละมุมมีขนาดเท่าไหร่คะ มีขนาด90องศาดังนั้นนะคะใช้มุมรอบวกมุมงอบวกมุมรอและบวกมุมทอจึงมีขนาดเท่ากับ360องศานะคะ ต่อมานะคะรูปสามเหลี่ยม Y P Y A L ไม่ใช่สิรูปสี่เหลี่ยมนะคะขออภัยทีค่ะรูปสี่เหลี่ยม P Y A L นะคะใช้มุม P บวกมุม Y บวกมุม A และบวกมุม L นะคะจะได้ขนาดของมุมภายในเท่ากับ360องศานะคะเพราะว่าเขากำหนดขนาดมาให้แล้ว70บวก110บวก70และบวก110นะคะ ต่อมานะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะจะมีมุม1มุม2มุม3และมุม4นะคะซึ่งเขากำหนดมุม1มา100องศามุม2มา105องศา มุม3 85องศาและมุม4มีขนาด70องศาเมื่อนำมุมทั้ง4นะคะการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะคะคือให้เอามุมทั้งหมดนะคะขนาดของมุมทั้งหมดมาบวกกันนะคะอันนี้ก็จะบวกได้เท่ากับ360องศานะคะ จะได้ผลบวกขนาดของมุมภายในนะคะของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปเท่ากับ360องศาเห็นไหมคะสังเกตเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมทั้ง3รูปเนี้ยค่ะคือได้มุมภายในเนี่ยบวกกันได้เท่ากับ360องศาหมดเลย นะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็คือเป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ1 2 3 4 5เป็นรูปห้าเหลี่ยมหมดเลยถูกต้องไหมคะ2 3 4อันนี้ก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะซึ่งรูปแรกเลยนะคะอาจจะมีสัญลักษณ์การเท่ากันของมุมนะคะคือมุมทุกมุมเนี่ยมีขนาดเท่ากันโดยเขาบอกมาว่ามุม A มีขนาด108องศาใช่ไหมคะ แล้วมุมที่เหลือเนี่ยมุมทุกมุมเนี่ยก็คือมีขนาดเท่ากันนะคะก็คือเมื่อเราเอา108นะคะคูณ รูปห้าเหลี่ยมมีกี่มุมคะมี5มุม มันมีขนาดมุมละ108องศาดังนั้นจึงเอา5ไปคูณกับ108จึงได้ขนาดของมุมนะคะมุม P บวกมุม E บวกมุม N บวกมุม T บวกมุม A เนี่ยเท่ากับ540องศา ต่อมานะคะ อันนี้ก็รูปห้าเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งนะคะ มุมรอ และมุมมอเนี่ยเป็นมุมฉากเห็นไหมคะ เห็นสัญลักษณ์ฉากไหม มุมว125 มุมงอ มุมกอนะคะ เมื่อบวกกันแล้วในแต่ละมุมนะคะ ของรูปห้าเหลี่ยมรูปนี้นะคะ จะมีมุมภายในได้เท่ากับ 540 องศา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มุมไหนคะ มุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม 5 ให้ขนาดของแต่ละมุมมาหมดแล้ว เมื่อบวกกันแล้วใช่ไหมคะ มุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมรูปนี้นะคะ จึงมีขนาดของมุมภายในเท่ากับ 540 องศาเช่นกัน ดังนั้นนะคะ จากการสังเกตนะคะ ก็คือจะได้ผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยเท่ากับ 540 องศา จากเมื่อกี้นะคะ ย้อนกลับไปเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เราจะได้ผลบวกของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยแต่ละรูปเนี่ยเท่ากับ 360 องศา ทีนี้ครูมดขอถาม รูปสามเหลี่ยมมุมภายในบวกกันได้ กี่องศาคะ รูปสามเหลี่ยมที่เราเพิ่งเรียนผ่านไปแล้วก่อนหน้านี้ รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมุมภายในนะคะ รวมกันได้นะคะ เท่ากับ 180 องศาแล้ววันนี้เราเรียนเพิ่มอีกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมภายในรวมกันได้เท่าไหร่คะ 360 องศา และรูปห้าเหลี่ยมนะคะ มุมภายในรวมกันได้เท่าไหร่คะ รวมกันได้ 540 องศา นั่นเองนะคะ นักเรียนจำให้ดีนะคะ ทีนี้จากที่เราได้ดูไปว่าถ้ารูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมุมภายในรวมกันได้คือ 360 รูปห้าเหลี่ยมมุมภายในรวมกันได้ 540 ทีนี้เรามาดูเรามีวิธีที่ดูง่าย กว่านั้นนะคะ ก็คือพิจารณานะคะ การหาผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม อันนี้คือจะเป็นการหามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้ ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย รวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 180 องศา วิธีการทำนะคะ นี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะ ทีนี้การที่เราจะหาโดยใช้ขนาดมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือให้เรานะคะ เมื่อลากเส้นทแยงมุมนะคะ จากจุด A ไปยังจุด C เนี่ย เส้นทแยงมุม นะคะ AC เนี่ยจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม2รูป คือรูปสามเหลี่ยม ABC และรูปสามเหลี่ยม ACD ต่อไปนะคะ เนื่องจากผลบวกของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ABC ก็คือมุม 2 บวกมุม 3 บวกมุม 4 นะคะ จากรูป จากรูปนะคะมุม2บวกมุม3บวกมุม4ได้เท่ากับ180องศาเพราะอันนี้นักเรียนจะต้องทราบอยู่แล้วนะคะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้เท่ากับ180องศาแล้วก็ผลบวกขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ACD นะคะก็คือมุม1บวกมุม5และบวกมุม6จะได้เท่ากับ180องศา และผลบวกนะคะของขนาดของมุม ภายในของรูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะก็เท่ากับมุม A บวกมุม B บวกมุม C และบวกมุม D เนี่ย ใช่ไหมคะซึ่งมุม A เนี่ยก็ เท่ากับมุม1บวกมุม2ใช่ไหมคะมุม A เท่ากับมุม1บวกมุม2และมุม C เท่ากับมุม4บวกมุม5แสดงว่าผลบวกของ ขนาดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะก็คือมุม1บวกมุม2บวกมุม3บวกมุม4บวกมุม5บวกมุม6เนี่ย แบ่งตามมุมนะคะมุม2บวกมุม3บวกมุม4คือมุมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ABC แล้วก็เป็นมุม1บวกมุม5บวกมุม6เป็นรูป เป็นมุมของรูปสามเหลี่ยม ACD นะคะเอา180นะคะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเท่ากับ180นะคะเมื่อรวมกันได้180บวก180องศานะคะก็จะได้ หรือเราจะเขียนได้อีกรูปหนึ่งก็คือ2ไปคูณกับ180นะคะเพราะว่ารูปสี่เหลี่ยม ABCD เนี่ยเมื่อเราแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมเราแบ่งได้กี่รูปคะ2รูปนะคะก็คือจะนักเรียนจะใช้180บวก180ก็ได้หรือนักเรียนจะใช้2ไปคูณกับ180ก็ได้เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมมุมภายในรวมกันได้180นะคะเมื่อเราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราแบ่งได้เป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปนะคะก็จะได้มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะคะเท่ากับ360องศานั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ จะสังเกตเห็นว่านะคะ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อลากเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะคะจากจุดยอดมุม1จุดนะคะไปยังจุดยอดมุมที่เหลือนะคะเส้นทแยงมุมนะคะจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูป และเนื่องจากนะคะผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเป็น180องศาดังนั้นผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมอาจหาได้จาก2คูณ180เท่ากับ360องศาเช่นนะคะรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะก็คือเรา ลากเส้นทแยงมุมนะคะ ก็จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปนะคะหาผลบวกนะคะของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมโดยใช้ ขนาดของมุมนะคะภายในของรูปสามเหลี่ยมจะได้รูปสี่เหลี่ยมประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยม2รูปนะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้จะประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยม2รูปนะคะดูตามเส้นประนะคะที่แบ่งรูปสี่เหลี่ยมให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะได้ถึง2รูปด้วยกันก็จะได้มุมภายในเท่ากับ2คูณกับ180เท่ากับ360องศา นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วในกรณีที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมที่ครูมดพูดว่า มีขนาดมุมภายในรวมกันได้540อันนี้เราก็ต้องแบ่งถ้าเราจะใช้ขนาดของมุมภายในนะคะ หามุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมโดยใช้ขนาดมุมภายในรูปสามเหลี่ยมก็คือเราจะต้องแบ่งรูปห้าเหลี่ยมเนี่ยให้เป็นรูปสามเหลี่ยมให้ได้โดยการลากเส้นทแยงมุมและเส้นทแยงมุมที่เราลากนั้นนะคะจะต้องห้ามตัดกันเด็ดขาดอย่างเช่นอันนี้รูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมถ้าครูมดแบ่งครูมดจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้3รูปดูจากอะไรดูตรงนี้นะคะ ครูมดโยงเส้นปะอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม1รูปละทีนี้อันนี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมเมื่อกี้จากห้าเหลี่ยมก็จะเหลือกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมทีนี้ครูมดก็แบ่งต่อคือลากเส้นนี้สังเกตนะคะว่าเส้นทแยงมุมที่ครูมดสร้างขึ้นเนี่ยต้องไม่ตัดกันนะคะต้องไม่ตัดกันเด็ดขาดนะคะอันนี้รูปห้าเหลี่ยมก็จะเกิดรูปสามเหลี่ยม3รูปทีนี้รูปสามเหลี่ยม1รูปเนี่ยมีมุมภายในเท่าไหร่คะ180ใช่ไหมคะรูปนี้ก็180รูปนี้ก็180เมื่อเอา3ไปคูณ180ก็จะได้เท่ากับ540นั่นเองดังนั้นจึงสรุปได้ว่ารูปห้าเหลี่ยมทุกรูปเนี่ยจึงมีมุมภายในนะคะรวมกันได้540นั่นเองนะคะอันนี้คุณมันก็แบ่ง เป็นไงคะ แบ่งเห็นไหม อันนี้คุณมันก็แบ่งได้นะคะ แบ่งอย่างไรก็ได้นะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะโดยที่เส้นทแยงมุมเนี่ยห้ามตัดกันเห็นไหมคะ หรือถ้านักเรียนบางคนแบ่งไม่เป็นนะคะ แบ่งไม่เป็นนักเรียนก็ใช้จำเอาก็ได้นะคะเพราะว่ารูปสามเหลี่ยมมุมภายใน180รูปสี่เหลี่ยมมุมภายใน360รูปห้าเหลี่ยมมุมภายใน540อย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้มา ตรงสังเกตไปแล้วนะคะ มาสรุปนะคะข้อสรุปเลยนะคะ การหานะคะ การหาผลบวกนะคะของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมอาจทำได้โดยนะคะ1นำขนาดของมุมภายในนะคะทุกมุมมารวมกันนะคะก็คือถ้าเขากำหนดขนาดของมุมภายในทุกมุมเนี่ย มานะคะมารวมกันแล้วก็หรือ2นะคะ แบ่งรูปหลายเหลี่ยมนะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมที่ไม่ ซ้อนทับกันนะคะแล้วนำจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งได้มาคูณกับ180องศาเราจึงจะทราบว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนั้นนะคะมีขนาดของมุมภายในรวมกันได้กี่องศา นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูใบงานของเราในชั่วโมงนี้กันได้เลยค่ะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้นะคะคือใบงานที่ 7.2 ให้นักเรียนทุกคนนะคะบอกชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนะคะแล้วก็ต้องบอกแล้วก็บอกว่าผลบวกนะคะของขนาดของมุมภายในเนี่ยของรูปหลายเหลี่ยมของข้อนั้นๆบวกกันได้กี่องศาแล้วก็ให้หาขนาดของมุม x นะคะว่ามุม x มีกี่องศาอันนี้เดี๋ยวครูมดจะอธิบายให้ฟังนะคะไม่ยากไฟล์ใบงานที่ 7.2 นี้นะคะ เดี๋ยวครูมดจะแนบตอบเป็นไฟล์ให้นักเรียนเนี่ยไปเปิดดูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แนบเป็นไฟล์เปิดดูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มาครูมดจะทำให้ดู อันนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม นักเรียนก็ตอบว่าชนิดของรูปคือรูปสามเหลี่ยมอันนี้ง่ายครูมดขอข้ามครูมดขอยกไป 1 2อันนี้ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม 1 2 3 4 5มีรูปห้าเหลี่ยมนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และห้าเหลี่ยม ซึ่งนักเรียนทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่ารูป สามเหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม และห้าเหลี่ยมมีขนาดมุมภายในเท่าไหร่อย่างอันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบเนี่ย ถ้าจากที่เรียนข้างต้นนะครูมดบอกไปแล้วว่า มุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมมีขนาดมุมภายในเท่าไหร่คะ540 หรือนักเรียนจะใช้วิธีการแบ่งก็ได้ แบ่งเส้นทแยงมุม ใช้เส้นทแยงมุมมาแบ่งแป๊บนึงนะคะ ใช้เส้นทแยงมุมมาแบ่งรูปห้าเหลี่ยมให้เป็นรูปสามเหลี่ยม อย่างเงี้ย แบ่งทุกรูปอย่างนี้เลยก็ได้ แบ่งดูว่าโดยเส้นทแยงมุมห้าม ตัดกันเด็ดขาดนะคะ แบ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าเป็นรูปห้าเหลี่ยมเนี่ยจะแบ่งรูปสามเหลี่ยมได้3รูป ไม่เชื่อนักเรียนลองโยงรูปห้าเหลี่ยมทุกรูปสำหรับใบงานนี้ก็ได้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปคะ2รูปนะคะ2รูปก็เอา2ไปคูณกับ180ก็ได้เท่ากับมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ360แต่ถ้ารูปห้าเหลี่ยมแบ่งรูปสามเหลี่ยมได้3รูปใช่ไหมคะ ก็เอา3ไปคูณกับ180ก็จะได้ขนาดของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมเนี่ยเท่ากับ540นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ อย่างอันนี้เป็นรูปอะไรคะ ชนิดของรูปก็คือรูปห้าเหลี่ยม คุณมดก็ตอบว่ารูป ห้า เหลี่ยม อย่างนี้นะคะ ผลบวกของขนาดของมุมภายในเท่ากับเท่าไหร่คะ540องศา ทีนี้มุม x มีขนาดกี่องศา ดังนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าในรูปห้าเหลี่ยมเนี่ยมุมภายในทั้งหมดบวกกันได้คือ540มุมที่เราไม่ทราบค่ามีมุมเดียวคือมุม x ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนนะคะ เอามุมทุกมุมเนี่ยที่เขากำหนดมาแล้วเนี่ยบวกกัน เสร็จแล้วทำไงต่อ เราก็เอา540ตั้งนะคะ ไปลบกับมุม4มุมที่เหลือเนี่ยที่มีจำนวนขนาดของมุมมาให้เนี่ยบวกกันเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้ค่าของมุม x มานั่นเองนะคะ ก็จะได้มุม x มานั่นเองนะคะ ว่ามีขนาดกี่องศาอันนี้คุณมดก็อธิบายชัดเจนแล้วนะคะ ในการทำ นะคะ ว่าคิดอย่างไรหาอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะ ใบงานที่ 7.2 นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะทำใส่ในสมุดปกแข็งเล่มสีเขียววิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยให้นักเรียนทุกคนขึ้น หน้าใหม่นะคะ พื้นที่ในการทำงานเนี่ยจะใช้เป็น 2 หน้ากระดาษด้วยกันนะคะ โดยหน้าที่1นะคะ ให้นักเรียนทำข้อที่1ถึงข้อที่3นะคะ วาดรูปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนข้อความมาตามที่ครูมดระบุมาให้นี่เลยนะคะ แล้วก็หน้าที่2นะคะ ทำข้อที่4ถึงข้อที่6นะคะ ดังนั้นไฟล์การส่งงานนะคะ ครูมดจะสร้างไว้2ไฟล์ด้วยกันนะคะ ไฟล์แรกจะเป็นการส่งงานหน้าที่1 หน้าที่นักเรียนทำข้อที่1 ข้อที่2 และข้อที่3 ไฟล์งานที่2จะเป็นการส่งงานหน้าที่2นะคะ หน้าที่นักเรียนทำข้อที่4 ข้อที่5 และข้อที่6นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ต้อง ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานแล้วก็ส่งงานให้ครบและตรงต่อเวลาด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ